สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้วิธีการทำ Mind Map ซึ่งเป็นประเด็นปัญหาที่นักศึกษาหลายคนเวลาทำทบทวนเนื้อหาวิชาต่างๆเนาะสิ่งสำคัญก็คือเราต้องการจัดทำ Mind Map มีวิธีการปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องมือใหม่ๆนะที่เราสามารถสรุปหน้า Webpage ให้มาเป็น Mind Map ได้อัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยทุ่นเวลาหรือลดแรงนะครับแนวทางในการสรุปให้เราอย่างรวดเร็วถ้าเราไปเจอข้อมูลในเว็บไซต์นะครับหรือ Webpage ที่ดีๆนะครับคราวนี้ตัวที่อาจารย์จะใช้นั้นนะครับเราจะเอามาสรุปเว็บอันหนึ่งสมมติอาจารย์สนใจเรื่องของประเด็น ไอ โอ ที เนาะ Internet of Things อยากจะให้โปรแกรมมันสรุปเนื้อหาว่าในหน้าเว็บเนี่ยมันมีพูดประเด็นอะไรบ้างจริงๆมันสามารถทำได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ ดอท co ดอท th นะครับแล้วก็พิมพ์หา extension ที่ชื่อว่า MyPane นะครับ extension นะครับ MyPane extension นะครับจากนั้นให้เราคลิกเข้าไปที่บรรทัดของ Google Chrome extension ตัวนี้เพื่อทำการติดตั้งนะครับตอนนี้ MyPane extension เราก็เพิ่มนะครับกดปุ่มสีน้ำเงินนี้ได้เลยเพิ่ม to Chrome นะครับใช้ Google Chrome นะครับข้อดีของมันนะฮะเราก็ add เข้าไปใน extension เลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะทำการเลือกธีมนะครับแล้วก็ได้ สิบแปด สิบหกธีมแล้วก็แปด layout นะครับแล้วก็สามารถ export เป็น พี เอ็น จี หรือ print ได้นะครับคราวนี้ในหน้าเว็บเราสามารถเอามาแขวนไว้ตรง toolbar ตรงนี้ได้นะครับให้เราคลิกที่คำสั่ง extension ตรงนี้เห็นไหมครับมุมบนขวาแล้วก็เลือก My Pane เนี่ยครับปักหมุดเลยมันก็จะปักไว้ใช้งานนะครับตัวไหนที่เราปักหมุดไว้มันก็จะปรากฏตรงนี้นะครับคราวนี้วิธีการใช้ก็ไม่ยากเราก็แค่เข้าไปที่หน้าเว็บที่เราต้องการนะครับก็บอกแล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้แต่ถ้าเกิดหน้าเว็บไหนที่ถูกคลิกไปแล้วนะครับมันจะบันทึกเก็บไว้เพราะฉะนั้นเราไม่เวลาคลิกซ้ำมันก็จะไม่สามารถประมวลผลได้ซ้ำนะนะมันสามารถที่จะดึงข้อมูลเหล่านั้นนะครับยกเว้นรูปภาพนะครับดึงเฉพาะตัว keyword ประเด็นสำคัญนะครับเอามาเรียบเรียงให้เป็น Mind Map ได้สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอาจารย์ก็ไปที่เว็บ Oracle ตรงนี้นะครับซึ่งมีประเด็นพูดถึงเรื่องอะไรคือ ไอ โอ ที นะครับที่เป็นประเด็นที่อาจารย์สนใจนะครับอาจารย์ก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับนะอ่ามันก็จะโหลดทันทีเลยนะครับ What is ไอ โอ ที นะมันก็จะดึงข้อมูลเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะขยับขยายได้นะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกบาร์นี้ได้นะครับเราดูนะครับถ้าเราถ้าเราคลิกด้านล่าง horizontal bar คลิกไปจุดไหนมันจะวิ่งไปที่เว็บตรงนั้นนะครับที่ส่วนนั้นนะครับเนี่ย what is sun นะครับเนี่ย unlock เห็นไหมมันก็จะทำให้สะดวกในการอ่านได้ด้วยนะครับทุกประเด็นเลยนะครับคราวนี้ตัวนี้ก็คือเอามาใช้ในการเลือกธีม นะครับ ถ้าเราต้องการธีมสวยงามเห็นไหมครับธีมตรงนี้นะ สิบหก ธีมนะครับ มี สิบหก ธีม ส่วนตัวนี้คือเรียงรูปแบบนะเรียงรูปแบบ แบบไหนนะครับ แบบไหนที่เราชอบ วางไว้ตรงกลางไหมนะครับตรงนี้หรือวางไว้ด้านซ้ายนะครับ แล้วเรียงออกมานะครับ Internet of Things ครับได้เช่นเดียวกันนะครับ นะแล้วเวลา print ก็คือตรงนี้นะครับ สั่ง print ได้เลย นะครับ แล้วก็จะได้หน้าเพจ print นะครับ หน้าเพจนะครับ print แต่ตัวนี้อาจจะไม่ได้ print ตัว อ่าอ่า Mind Map เนาะมันเป็น print เนื้อหานะฮะ print เนื้อหา แต่ส่วนที่เราต้องการคืออะไรครับ ตัวรูปภาพตรงนี้ครับ เนี่ย save mind map เห็นไหมครับ ตัวปุ่มนี้ save mind map to พี เอ็น จี map เดี๋ยวลองดูนะครับ ไปแล้วเราลองเปิดดูนะครับ what is mind map อ่าเราก็จะได้ mind map ออกมาไปใช้งานนะครับ สะดวกเลยทีเดียว นะครับ อ่านี่ก็คือเป็นภาพรวมนะครับที่อาจารย์ให้ไว้ส่วนนี้เป็น community นะครับ คราวนี้พอเราใช้งานเสร็จเราสามารถปิดได้นะครับ ปิด pane ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้าจอปกติของมันนะครับตรงนี้นะครับ what is mind map นะครับ ปิด ได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวลองเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่ อันนี้เราลองคลิกใหม่ มันจะมันจะยังจำข้อมูลเก่าอยู่นะครับ ว่าเราใช้ตัวไหน หรือฟังก์ชันไหนนะครับ ก็ไม่ต้องทำงานซ้ำ อันนี้เราลองไปสามารถประยุกต์ใช้กับข้อมูลเว็บอื่นๆได้นะครับ เว็บอื่นๆได้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันสรุป ข้อมูลออกมาเป็น Mind Map ลองไปประยุกต์กันดูนะครับ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์นะครับ ที่ใต้คลิปนี้ได้ตลอดเวลานะครับเผื่ออาจารย์จะมีประเด็นที่จะนำเสนอต่อไปสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ